อัดแต่มาอัดดิ อัดแต่ว่านี่ก็อัดมาฮะ
สบายดีเนาะ ตอนแลงๆ โอ้ ข้าวสุกปานนี้ยังบ่มีไผมาเกี่ยวอยู่ เบิ่งดีกว่าฮะ แมวลงบ่นี่หรือหมาเขาเจ้าลง มันเบิด งามเด้ข้าวเขาเจ้า
อ่ะ ไปดิ พ่อแม่พี่น้อง นี่เลิกงาน หาปลาไปอันปักเบ็ด สิเอาปลาอันไปใส่เบ็ดเนาะ
เอาปลาไปใส่เบ็ดว่าซั่น
บ่ฮู้ว่าปลาเฮานี่มันจะถืกหรือบ่ถืกเนาะ
ปลา
บ่ทันได้มายามจักเทื่อ
มันมายามบ่
หาใส่เมี้ยนตามน้ำนี่แหละ แต่มาลุ้นนำกันเนาะ ส้มได้หรือไม่ได้ ปลา โอ้ย
เฮ็ดโต่งปลาไว้ว่าซั่น
โต่งปลาเนี่ยจักถืกหรือไม่ได้เนาะ มาลุ้นนำกันว่าถืก เฮาสิได้ปลาไปใส่บ่
มาเอาปลาไปใส่เบ็ดปลา มันแม่น
เอาปลาอิหยังก็
แม่นปลา ปลากระเดิด
เบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดโต่งไว้
ได้
โอ้ มีได้ มี มี มี
โอ้ โอ้ มีอยู่กับหลายเนาะ
มีอยู่กับหลาย
แม่นบ่ มาเพิ่นเบิ่งดูใกล้ๆเลย โธ่ หลายอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่หลายนี่นะ
โอ้ ต้องบอกรอบ่หลาย
เออ
เอามันลงเลยนะ
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง โอ้
ปลา
กันโอ้
ปลาเข็ง ปลาเข็ง
สุดยอดเลยว่ะ ปลาเข็ง ปลานี่ ปลาดุก ปลาช่อน ปลาข่อ
ปลาข่อน้อย
เออ มันๆอยู่ได้นี่นะ
ทอดเมื่อคืนนี่
เฮ้ย นี่อยู่ได้
ทอดเมื่อคืนนี่ว้า สุดยอดเลย
บางอย่างฉันเลือกเอาแต่ปลากระเดิดเนาะมาใส่
ปลาเข็งได้ซะ
ปลาเข็งบ่เอา ปลากระเดิดอย่างเดียว
ปลาไว้หยังปลาเข็ง คือบ่เอาไปอันนั้น
ก่อนสักหน่อย
ใส่ข้างๆ ท่อน้ำเขาเจ้า แล้วมันลงมาจากไฮ่นา
ใส่น้ำสักหน่อย ใส่น้ำหลายดอก
น้ำมันลงในไฮ่นานะ มันเขาจะเฮ็ดท่อ บาดนี้ ปลามันลงบาดนี้เนาะ มันหาน้ำ เพราะว่าแล้วน้ำมันเริ่มบกแล้ว
ใช้ปลากระเดิด
นี่นะปลากระเดิด
ปลากระเดิดนี่ สองโต ใส่จัง 20 โต สาม
เมาว่านี่พี่จะได้กินแต่ปลาเข็งนี่
ฮะ
พี่จะได้กิน
บ่ได้เฮ็ดเลย
ก็เลยบ่เอาไปเฮ็ด <laughs> ก็เลยบ่เอาไป ทอด พี่เพิ่นทอดให้กินเมื่อคืนนี่ โอ้ ตำบักหุ่ง สุดยอดเลย ทอดปลาเข็งนี่ แซ่บ กินง่ายพร้อม ทอดเป็นโตเลย บรรยากาศก็ครึ้มมาลงไง ฝนคือฝนสิตกเนาะ ฮะ บ่แม่นคือฝนสิตกมาก็ตกเซา ฝนก็ได้ แต่กี้ว่าสิได้ไปหาปูหาปลา เพราะว่าอ้ายเพิ่นไปเอาปลาอยู่คลองกลาง บางค่ำนี่กับพี่เพิ่น ไปตึกปลาคลองกลางนี่ได้บักหลายเลย ວານນີ້ໄປແກ່ງເບັດມ່ວນໆ ໄປຫວ່ານແຫ ແຂ່ງປາ. ວ້າ ປາຄໍ່ພຸ້ນ.
ຄໍ່ກໍມີ. ລູກມັນ
ບໍ່ແມ່ນລູກເດ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ດິນຕາມຢູ່.
ໄປກະເດີດໂລດໃສ່.
ໂອ້ ສະອອນປານີ້ເດ້ນີ້.
ນີ້ ປັກເບັດ.
ກາງຄືນ ປາມັນລົງກາງຄືນເນາະ ປານີ້.
ໂອ້ຍ ລົງຄືນລະປາ ຍັງລົງບໍ່ເບິດເລີຍນີ້ ມີຫຼາຍປາ.
ໃສ່ເບັດຈັກຫຼັງນີ້?
ປະມານຈັກ 20 ກວ່າ 20 ກວ່າຫຼັງ.
20 ກວ່າ 20 ກວ່າຫຼັງ.
ຮອດແລ້ວບໍ່ຈັກ 20 ກວ່າໂຕເຮີ້ຍ.
ໂອ້ ຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ.
ທັງບາດນີ້.
ຮຽບຮ້ອຍ. ໂຕຕ້ອງເກັບໂຕນະ.
ສ່ວນນັ້ນໄໝເຮີ້ຍ?
ປາກ
ຍຶດໃຫ້ໄດ້ໄໝ? ເຂົ້າໄດ້ໄໝ? ກະເລີດນີ້.
ພວກອັນປາຄໍ່ມັກບໍ່?
ໂອ້ຍ ກິນດີຄືຫຍັງນີ້.
ນີ້ໄດ໋.
ໂອ້ຍ ເອົາໄວ້ໃກ້ໆນະ.
ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍ
ໆ. ຕາຍແລ້ວ
ຕາຍແລ້ວ. ວ້າ ຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ ປາເຂັງ. ດຽວກັນມາໄດ້.
ເ
ດຽວກັນມາໃໝ່.
ເອົາມາ ກະຖາງມາ.
ດຽວກັນມາໃໝ່. <laughs> ເອີ
ເອົາໄວ້ ປາໃຫຍ່ ໂອ້ຍ ປາໃຫຍ່.
ເອີ
ໂຕປາຈັກ.
ໂອ້ ປາເຂັງໂຕໃຫຍ່ເລີຍ. ໂອ້ ວ້າວ ໂຕ ຫຼາຍເລີຍນີ້.
ໂອ້ຍ ຄືກໍເອົານະແມ່ ໂຕຊິເຮັດໃຫ້ໄດ້ກິນ. ອຳເພີໜອງຢາໄຊເຮົາ ອຸດົມສົມບູນ.
ອ້າຍເພິ່ນພາກຫຍັງເນາະ.
ສຸພັນບູລີ.
ໂອ້ ລອງເຮັດຄລິບວ່າຊັ້ນ. <laughs> ເປັນໄດ້ຜ່ານຢູ່ບໍ່? ຮະ? ບຸນນະ ປາໂຕ ໃສ ໃສ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່. <laughs> ເຮັດຄລິບວ່າຊັ້ນ ອ້າຍເພິ່ນວ່າ. ຍົວໆຢູ່. ລົງໃສນີ້? ລົງເຟສ ລົງເຟສ ອ້າຍເພິ່ນວ່າ. ອ້າຍເພິ່ນລອງເຮັດຄລິບເບິ່ງເພິ່ນວ່າ ຈັກຄລິບໜຶ່ງ. ໂອ້ ຄືບມາແຮງເລີຍ. ໄປ ດຽວຊິລອງໃສ່ເບິ່ງຢູ່ຈັກຫຼັງ.
โอ้ ข้าวเขาลงแฮงอีหลี เบิ่งนะกว่าป้าลุงเอ้ย แต่เสียดาย มันก็บ่ได้เสียดอกหว่า แต่ว่าคือว่าแหละ เขาใส่รถปั่นเอาคู่มื้อนี้อยู่พี้นะ บ่ได้คือบ้านเฮาป้าลุงเอ้ย บ้านน้องมอสนี่เฮ็ดนายากอีหลี แต่ว่าอยู่พี้นะใส่รถโลด เจ้าไผเจ้ามัน อันนี้สิเป็นกกกล้วย กกกล้วยเขาจะปลูกหลายอีหลี จั่งว่าโทรไปหาแม่น้องมอสเมื่อคืนนี่ ยายจะคือบ่ปลูกกกกล้วยแหน่ ว่าซั่น บอกให้ยายปลูกกกกล้วย มันกำลังออก กกน้อยๆ นั่นก็เป็นหมาก กำลังตึงป้าลุงเอ้ย แถวสุดคลองเลยเขาปลูกกกล้วย เพราะว่าแหละ น้ำหลายอุดมสมบูรณ์ เขากั้นน้ำ สิได้ข้ามคลองฝั่งพุ้นอ้ายเพิ่นว่า ใส่เบ็ดข้างพุ้น
ไป บาดนี้พาป้าลุงไปใส่เบ็ดนะบาดนี้ นี่เหยื่อมัน
ใส่เบ็ดเหยื่อปลากระเดิด
เอาปลาน้อยไปล่อปลาใหญ่
เอาปลาน้อยล่อปลาใหญ่ เอาเถอะ แบบเฮาใส่เบ็ดกบนะ เวลาน้ำมันมาท่วมเนาะ ถืกปลาค่อใหญ่
โอ้ มันลงดีเนาะ
โอ้ นก
ไปเด้อบาด
มาฮอด อย่าเพิ่งไป
ยังบ่
มาฮอดหม่องฮอดบ่อนมันแล้ว
ค่อยใส่ ฮอดบ่อนฮอดบ่อนแล้วบัดนี้
ไปไหน สบายดีป้าลุง อันนี้เบ็ดไผเฮ็ดนี่ เบ็ดอ้ายนะ ตัวเขามาใหม่ๆ เลย เจ้าเล้าหั่นบ่ โอ้ หมากเบ็ด หมากใหญ่แท้ เบ็ดใหญ่
ประมาณเบอร์ 6
อันนี้อันใด เบอร์ 6 ใหญ่นะ เบอร์ 6 ข้อยสิลองเบิ่งเด้อหลังหนึ่ง เหยื่อปลา เหยื่อปลากระเดิดเนอะ แม่นบ่ เขาหมัก มันหมักเป็นปลากระเดิด จักหลังอะ ใส่จักหลัง
ให้น้องมอสใส่ในหน้าลองเบิ่งก่อน
อุ้ย ใส่ไปแล้ว
หน้าเด้อ
กอเบ็ดนี่ก็ได้ กอปลาเนี่ยเนาะ แต่แม่น
กอนี่นี่ให้เพิ่นเบิ่งนั่นนี่ น้องนิดมันดิ้นแดวๆๆ ได้เลย
อ้ายเพิ่นกอ เพิ่นกอ เพิ่นกอปากเลย แล้วมันตาย แล้วมันอันนั้น นี่ใส่หลังหนึ่ง
ใส่แล้ว ดิ้นคัก ดิ้นคักอีหลี
เออ เดี๋ยวสิลองใส่ให้หลังหนึ่ง
ไป
ให้อ้ายจับกล้องให้ เบิ่งสิลองใส่หลังแรก
น้องมอสเพิ่นลงใส่เลยเนาะ หลังแรกมา
โอ้ ปากโถ
หลังแรกแหกมาน น้องมอสใส่ บ่เงียงเป็นมือกล้องให้เพิ่นเนาะ
โอ้ เบ็ดอ่อนโพด
ให้มันพออันกับหน้าน้ำเลย
เนาะ ดีกับหน้าน้ำ มื้อแลงให้ยามให้เด้อ มื้อแลงเด้
ให้มายามเพิ่นนะ หายได้หมดเลย
ใส่เบิ่งบ่ลง
ไฮ่นาบกซ้ำเฮ้ย
ฮะ น้ำไฮ่นาบกบ่ อันนี้สิเป็นสระ โอ้ กว้างใหญ่อีหลีเนาะ ตัวนี้อ้ายเพิ่นใส่บ่ลงไง โอ้ น้องมอสใส่หลังเพิ่น มื้อแลงมายามเอาไปซะ มื้อแลง ผู้เดียวบ่
สิมานำบ่
ฟังเบิ่งนะ มื้อแลง
ครับ
ยามมาก็มา เอาให้ในร่างเลย ลองใส่ ลองน้ำเลย
โอ้ ปลาหลาย
มื้อแลงอัน อ้ายสงสัยอ้ายเพิ่นสิได้มายามผู้เดียว ว่าอ้ายเพิ่นออกมาก่อนเนาะ นี่แหละเขาก็นั่น สิบ่ได้มายามนะ
นี่พอดีเลย
ก่อน เอาคันใหม่ คันใหม่
คันใหม่
มันอ่อนแล้วมัน
อ่อน
เว้าง่ายก็ถืกเจ้าของใส่ไปถืกปลาใหญ่นั่น โอ้ย เบ็ดขดอยู่เลยนี่ ขดนี่ หลุดถืกปลานี่
สู้ปลานะมันต้องเอาตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วพวกปลาคอมันต้องตัว ปลาคอมันต้องใหญ่ นี่ พอดีปลา เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อ๋อ ตัวปลาน่ะนะ จ็อกเกอร์ จ็อกเกอร์ขึ้นมาหายใจ
โอ้ ใหญ่เลย
จ็อกเกอร์ได้ฮะ จุดให้เพิ่น
ปลาโธ่
เฮ้ย อยากเห็นน่ะ
ฝูงปลาค่อ
ฝูงปลาค่อ
ฝูงลูกปลาค่อ
ลูกเพิ่น
ไปนำแม่บ่จักนั่นน่ะ
ฝูงปลาค่อเด้อ ตัวใหญ่อยู่ ตัวเห็นน่ะ
ฮะ
ใหญ่อยู่
ปลาจนดำเลย เอาสวิงมาสอนเอา
บ่ใหญ่บ่
ยังไง
แม่น
เออ ดำคุ้มๆ คุ้มมาเมื่อกี้นี่ ปลาโธ่ ปลาค่อเลี้ยงลูก มาบ่ลงเลย น้องมอสสิใส่หม่องนี้เบิ่ง โอ้ ปลามันตายแล้วบ่จักนี่นะ จื้อ จื้อได้เด้อ หม่องข่อยเด้อ เรียบร้อยแล้วบ่จัก ฮะ เออ มันหาแล้วปลานี่นะ ลองเบิ่ง โอ้ หมากกระถินกำลังแก่ ฮะ เออ พี่น้อง โอ้ โตนี้พอดีเลย ปลาค่อนี่ ปลาค่อเลี้ยงลูก
พอดี
ไปไสละผู้ ป้า ตะฝูงปลา เจ้ามื้อแลงถืกปลาค่อเลี้ยงลูกบ่จัก ปลาดุกกับปลาดุกใหญ่บ่จักนี่นะ ปลาดุกใหญ่บ่
ปลาดุกบ่ค่อยกินเลย
ปลาดุกบ่ค่อยกิน
มีแต่ปลาค่อ หาวดองๆ เด้
อ เออ หาวแล้วนี่
จับดีๆ เด้ อย่ามันหลุด
เหยื่อปลากระเดิด
ปลาค่อเนาะนี่
ปลาค่อ
ลูกปลาค่อ เสียบนี่ เสียบหลังเลย เดี๋ยวนะ ก็สิบ่ตายดอกเนาะ
เลิก เลิกโพดบ่จัก
แถวนี้เนาะ คนนี่ ใส่ปลาค่อ
พอดี ว้าว บ้วนไปบ่
พอดีหาวดองๆ เลย
หนองใกล้ป่าไม้เนาะ ปลาหลายป้าลุง หมากขี้หอยก็หลาย หมากหอยจูบ หอยเชอรี่ หอยหยังหลาย ปลาดุก ปลาค่อ โอ้ ปลาค่อนี่ดิ้นคักเลยนี่
ดิ้นคักเลย
น่าสิถืกปลาเข็ง
ระดับนี้เลย ต้องใส่นั่นล่ะ
ผิวน้ำเนาะ
พอดีเพียงกับหน้าน้ำเลย หาวดองๆ เลย โอ้ โอ้ นี่ก็หาวคือกันเลย
สวยแล้วว่าซั่น
เอ้ย สวยแล้ว
ปลาเหี่ย เฮ็ดจั่งใด๋มันคว่ำนะ โอ้ย เก็บมาบุกลงบักหลาย ปลาคว่ำ บ่มีเหยื่อใส่ละบาดนี้ ปาโท้ อันนี้สิเป็นดอกฮัก ดอกฮักม่วงป้าลุงเอ้ย งามอีหลีเนาะ มันขึ้นใหม่ ยอดกระถินก็งามๆ ยอดกระถินก็ได้ เวลาบ่ได้ใส่ซ้ำบ่
ได้อยู่
ได้ใส่อยู่บ่ เหลือหลายอยู่ เออ หลายอยู่ ใส่ไปนำ จ่มไปนำว่าซั่น <laughs> ลองเฮ็ดคลิปว่าซั่น <laughs> ลงมื้อใด ลงมื้อแลงบ่
ฮะ
ลงมื้อแลงอยู่บ่ มีผู้สาวเพิ่นขอมาว่า อ้าย ขอมาว่าขอเฟซแน่ว่าซั่น ขอเฟซบ่าวสาหร่ายแน่ สิให้อยู่บ่
เอาได้
ฮะ
ให้ละ เอาละ
ให้อยู่บ่ คันให้ก็น้องสิเอาให้ <laughs> ขอเฟซบ่าวสาหร่ายแน่เพิ่นว่า น้องมอสก็สิไปเปลี่ยนเสื้อลายคือกันบัดนี้ <laughs> แล้วป้าลุงเอ้ย หาอยู่หากินตอนแลงๆ พวกใส่เบ็ด เว้าหมายถึงใส่เบ็ดปลาเนาะ แต่ปาโต คือใส่โตใหญ่แท้อ้าย
ปลาหยังเอ้ย
หม่องเจ้าใส่เบ็ดหั่นแหละคือใหญ่แท้
เออ ปลานี่
เออ คันเฮาใส่ขี้กะเดือนนี่พวกปลาน้อยก็กิน แต่ถ้าเฮาใส่เหยื่อปลานี่ต้องปลาใหญ่ๆเท่านั้นที่กินเนาะ มันต้องปลากินปลา
แต่ก็เขียด
เออ เขียดนา
เขียดนาใส่ทางร้ายบ่สู้ปลา ปลาทนกว่า เขียดนาใส่ก็ตาย
<laughs> หาปลาทำไม เป็นไงอ้าย จักหลังเลย เบิดแล้วบ่ ยังบ่เบิดอยู่
ยังบ่ถอกสิเบิดเลย เบิด สิให้มันเหลือไปข้างพุ้นนำหน่อยจักหน่อย
พวกพากันไปหาปลา บักม่วงบ่ลุงเอ้ย
นี่มาให้อยู่เอ้ย เอ้า กลับแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้
เหลือบ่หลายนะ
เหลือบ่หลาย ไว้เหยื่อมื้อแลง
อันนี้ยังจะไว้อยู่
โอ้ย ไว้นั่นเนาะ เฮ็ดเหยื่อตามมื้อแลง
คือบอกไว้มื้อแลง สิได้กลับแล้วบ่ลุงเอ้ย
กลับแล้วบัดนี้
จะเบิด
อาบน้ำนอน
มีแต่ว่ามื้อแลงอ้ายเพิ่นสิมายามจักโมงมามื้อแลง
ประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
2 ทุ่มบ่ จักโมง
ฮะ
ค่อยออกเลย ถึงโมงค่อยออกบ่ แม่นอยู่
นั่นแหละ มานำบ่
เออ ฟังเบิ่งเนาะมื้อแลง สิมาหรือบ่มา อันนี้เป็นเหยื่อปลากระเดิด อาจจะได้มานำบ่ลุงมื้อแลง ลุ้น
น้องมอสมานำ
เออ มื้อแลง เออ คันว่าออกทันก็สิได้มานำมื้อแลง ฟังเบิ่ง เออ
เช้าแล้ว
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
สิมายามเบิ่งสิเป็นจั่งใดบ่ลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งคลิปช่วงมื้อแลงเนาะ ไป เนี่ย
เอา สบายดีพี่น้อง มาเลย กลับได้บ้าง
กลับเมือ อันนี้สิเป็นเหยื่อปลากระเดิด ลุ้นนำกันว่าปลามันสิกินหรือบ่ป้าลุงเอ้ย มื้อแลง คันว่าอ้ายเพิ่นสิถ่าก็สิได้มานำเนาะ หากตอนนี้ก็ฝนตก ฝนตกแฮง ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี